สกรีนสองสี แถมสกรีนหน้าหลังพร้อมกันในไม่กี่วินาที ทำได้ยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ คลิปนี้ดูรีวิวการสกรีนลายลงบนกระปุกเปล่าๆสองสีที่มีลักษณะเป็นพื้นโค้ง และสกรีนหน้าหลังในครั้งเดียวกันครับ การสกรีนของเครื่องรุ่นนี้จะเป็นระบบ silk screen ทำงานผ่านบล็อกสกรีน สามารถสกรีนได้สองระบบ สกรีนงานพื้นโค้งอย่างสินค้าทรงกระบอกก็ได้ สกรีนงานพื้นเรียบก็ดี ระบบนี้ใครๆก็ทำใช้งานเป็น ผ่านระบบสอนการใช้งานของ NIJIN เลยครับ ในครั้งนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายถึงสองสี และความพิเศษคือการสกรีนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่สกรีนชิ้นงานทรงกระบอกได้รอบใบ ขอบอกเลยครับว่าประหยัดเวลาไปได้มากเลย มาดูกันชัดๆใกล้ๆกัน เมื่อติดตั้งชิ้นงานเข้าจิกยึดจับเรียบร้อย ชุดยึดจับสามารถหมุนชิ้นงานได้ในครั้งเดียวของการสกรีน ทำให้สามารถสกรีนชิ้นงานได้รอบใบในครั้งเดียว ในระบบของเครื่องสกรีนสีทอง ทู in วัน จะลดเวลาการสกรีนลายแบบสองด้าน หรือสกรีนลายลูกเล่นทั้งใบไปได้อย่างมาก และอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายมาก เวลาเราทำงานสองสีคือ เราได้ติดตั้งระบบเฟืองขับ เพื่อกำหนดองศาการหมุนให้เหมาะสมกับวัตถุที่เราจะสกรีน เสร็จแล้วพักให้หมึกสีแห้ง แล้วมาเริ่มสกรีนสีที่สองกันครับ ติดตั้งบล็อกสกรีนลายที่สอง ใส่สีที่ต้องการ จากนั้นนำกระปุกเข้าเครื่องจักร หมุนก้นกระปุกให้ตรงกับจิกที่เราได้ออกแบบเพื่อล็อกตำแหน่งสีที่สอง และสกรีนเพียงเท่านี้ตำแหน่งสีที่สอง ก็ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ แม่นเหมือนจับวางกันเลยทีเดียว อย่างที่เห็นการทำงานของเครื่องสกรีนแล้ว ตัวเครื่องสกรีนสามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดเลยครับทุกคน เพียงเท่านี้ก็ได้งานสองสีที่สวยงามมากๆแล้วครับท่านใดสนใจเครื่องสกรีน สกรีนแก้วสกรีนขวด หรือถุงพลาสติกและอื่นๆ ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด NIJIN PROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลยครับ